สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนัว หนึ่งหกแปด Amulet ซึ่งช่องของเราภูมิใจนำเสนอ วัตถุมงคลแนวเครื่องรางของขลังที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุคสวนกระแสยุคโควิดอย่างแท้จริงเลยนะครับนั่นก็คือมีดหมอเทพศาตราเจ้าคุณพัฒน์ปุญญากาโมวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ หรือพระราชมงคลวัชราจารย์ ซึ่งทัพเป็นศิษย์ของหลวงปู่เทศวัดสะทะเล และหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ วัตถุมงคลของท่านนะครับมีด้วยกันมากมายหลายชนิด ซึ่งล้วนแล้วแต่มีพุทธคุณสูงด้วยกันทั้งสิ้น แต่เป็นที่สอแสวงหาคนนักสะสม ลูกศิษย์ลูกหานำไปใช้แล้วมีประสบการณ์เยอะแยะมากมาย เรียกได้ว่าพุทธคุณครอบจักรวาลจริงๆนะครับ และถือว่าไม่เป็นสองรองใครในยุคนี้นะครับนั่นก็คือมีดหมอของท่านนั่นเอง นะครับปัจจุบันนะครับหลวงพ่ออายุหนึ่งร้อยปีแล้วนะครับท่านเกิดเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า นะครับ คลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับเราก็จะมีวัตถุมงคลนะครับมาให้เพื่อนๆได้ศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับพร้อมทั้งมีแบ่งปันให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า หก หนึ่ง แปด นะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า หก หนึ่ง แปด นะครับ แอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันนะครับ หรือ อ่าถ้าติดต่อผมแล้วไม่ได้รับความสะดวกนะครับ อีกหนึ่งช่องทางครับที่อยากจะแนะนำนะครับซึ่งช่องทางนี้แหละครับเป็นช่องทางที่ จะ เพื่อนๆจะได้รับประโยชน์มากที่สุดนะครับนั่นก็คือ Facebook Fanpage นะครับ ซึ่ง Facebook Fanpage ก็จะนะครับนอกจากจะมีวัตถุมงคลนะครับให้เพื่อนๆได้ศึกษาแล้วนะครับเราก็ นะครับยังมีให้เช่าหารวมทั้งข้อมูลเก๊แท้ต่างๆด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับ อย่าง ข้อมูลเนี่ยเวลาผมลงใน ไลน์ เนี่ยเพื่อนๆนะครับใช้คำผิดหรืออะไรพวกนี้นี่ อ่าไอ้ไทม์ไลน์เนี่ยเขาจะ ทาง ไลน์เนี่ยเขาจะ ลบโพสต์ทันทีนะครับแต่ถ้าเกิดเป็น Facebook Fanpage นะครับเพื่อนข้อมูลนี่แน่นๆนะครับมีเท่าไหร่ลงได้เลย นะครับเพื่อนๆสามารถเซฟข้อมูลเอาไปไว้ศึกษาได้หรืออ่านเป็นความรู้ได้กดแชร์ก็ได้นะครับ นะครับกดติดตามกันเยอะๆนะครับเพื่อนๆนะครับสนใจเล่มไหนสถานะนะครับ ไม่แน่ใจก็ สอบถามแอดมินเข้าไปได้ทางข้อความนะครับหรือจะสั่งให้จัดหา นะครับก็ได้เช่นกันนะครับเพื่อนๆนะครับ ยุคนี้สมัยนี้นี่นะครับอันนี้ นะครับคนที่ติดตามผมและคนที่ดูผมนี่ไม่ใช่มีแต่ เพื่อนๆหน้าใหม่นะครับหน้าเก่าก็มี ที่สำคัญนะครับมีแอดมินหลายๆท่านนะครับที่ นะครับเป็นแอดมินกลุ่มใหญ่ๆนะครับแล้วก็ นะครับมีคนติดตามเป็นแสนนะครับเขาก็เฝ้าดูผมอยู่เช่นกันนะครับ แต่ไม่เคยมีใครทักมาด่ามาอะไรนะครับเพราะว่าของที่ผมลงแต่ละ รายการเนี่ยมันแท้อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆนะครับเขาก็ขายเหมือนกันกับผม นะครับที่มาก็คือที่วัดเหมือนกันนะครับ แต่ที่ผมอยากจะนะครับพูดโดยที่ผมไม่ได้เกรงกลัวอะไรเลยนะครับ ไม่ได้กลัวว่าใครจะโกรธใครจะด่านะครับก็คือ นะครับ ในกลุ่ม Facebook เนี่ยนะครับเพื่อนๆนะครับ มันมีมีด เก๊นะครับลงประมูลเยอะแยะมากมายนะครับวันนี้ผมนะครับเล่าให้ฟังก่อนวันนี้ ผมไปเจอ ด้ามกระดูกฝักกระดูกห้านิ้วนะครับปีหกสาม ซึ่งนะครับด้ามกระดูกฝักกระดูก ห้านิ้วปีหกสามเนี่ย นะครับซื้อหากันเล่นหากันจริงๆนี่ นะครับมันต้องมี ระดับ เจ็ดแปดพันถึงหมื่นนะครับเพราะว่า ด้ามกระดูกฝักกระดูกเนี่ยจะมีน้อยนะครับ ยิ่งแต่เป็นโค้ดต้นปีนี่โอ้โหคุยกันไม่รู้เรื่องเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นโค้ดปลายปีนี่ก็ถือว่า นะครับน่าจะมีการสร้างขึ้นมาเยอะนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นต้นปีนี่ ต้องเข้าใจว่ามีดของหลวงพ่อนี่ท่านเพิ่งมาดังเมื่อปีหกสามนี่แหละ ดังนั้นช่วงต้นปีเนี่ยยังเงียบๆอยู่เนี่ย ไม่มีใครรู้นะครับไม่มีใครทำอะไรออกมาเยอะแยะมากมายนะครับดังนั้นเขาถึงทำมาแค่ จำนวนเท่าที่ กรรมการตกลงกับช่างนะครับกรรมการวัดตกลงกับช่างนะครับดังนั้นของจึงมีน้อยจริงๆช่วงนั้นนะครับถ้าใครที่เจอด้ามกระดูกฝักกระดูกนะครับ <coughs> ผมรับเช่านะครับ ติดต่อผมมาได้เลยนะครับ แต่ที่ลงประมูลวันนี้ผมไปเจอนะครับปิดประมูลกันพันกว่าบาทนะครับ ราคาซื้อเข้าก็ไม่ได้แล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ แล้ว นะครับ ผมก็เลยแกล้งทักถามคนที่ประมูลนะครับว่าดูมีดเป็นไหมอะไรไหม นะครับเขาก็บอกว่าอ๋อผม ผมเช่าเพราะผมชอบนะครับเท่านั้นเองนะครับผมก็เลยนะครับ พูดต่อไม่ได้เลยเพราะว่าเขา ประมาณว่าเขามีเงินเขาชอบเขาก็เช่าแค่นั้นเองเขาไม่ได้สนใจนะครับ ก็เลยผมก็เลยไปต่อไม่เป็นเลยนะครับแล้ว เขาก็ทักไปบอกเจ้าของกระทู้นะครับเจ้าของกระทู้ก็ทักมาถามผมว่าผมไปยุ่งอะไรด้วยนะครับ ทำไมจะต้องไป พูดอะไรแบบนั้นกับลูกค้านะครับไม่ได้รู้จักกันซึ่งผมก็เลยบอกว่าถ้างั้น คุณก็ขายในแบบของคุณต่อไปนะครับถ้าผม นะครับละลาบละลวงอะไรก็ขอโทษด้วยแล้วกันคือผมไม่ได้ไปแย่งลูกค้าเลยนะครับผมไม่ได้สนใจหรอกว่าลูกค้าผมก็เยอะอยู่แล้ว นะครับแต่ผมก็แค่แนะนำบอกว่า มีดเนี่ยมีดวัดเนี่ยมีในรายการประกวดนะครับถ้าเขาส่งประกวดแล้วไม่ผ่าน เขามาคืนคุณเนี่ย ผมถามหน่อยว่าคุณเนี่ยจะรับผิดชอบไหวไหม คุณจะคืนเงินให้เขาไหวไหมเพราะคุณคงจะเอาไปกินไปใช้หมดแล้วนะครับ ดังนั้นนะครับใครที่ นะครับไม่แข็งนะครับ ราคาไม่ได้แตกต่างกันนะครับจะมีแน่นอนราคาหลุดไปเฝ้าดูเอานะครับถ้าเร็วก็ทัน นะครับถ้าไม่เร็วก็พลาดแค่นั้นเอง นะครับแต่ นะครับ ขนาดแอดมินยังมาขอความรู้จากผมนะครับเขาถามผมว่าผมเป็นแอดมินเหรอผมไม่ได้เป็นแอดมินครับ นะครับแต่ผมรู้จักแอดมินในกลุ่มทุกคนนะครับผมเคยซื้อขายกันอยู่แล้วนะครับ ส่วนเหตุผลที่ทำไมก็ถึงปล่อยโพสต์ เก๊แท้ปนกันออกมาเนี่ยผมเคยเห็นเขาโพสต์ครั้งหนึ่งเขาบอกว่าเขามีงานเยอะแยะมากมาย นะครับเขาไม่ว่างที่จะทำแต่ส่วนตัวผมนะผมตั้งกลุ่มขึ้นมาเนี่ยผมไม่ได้เงินแม้แต่บาทเดียวเนี่ย ผม ถ้าโพสต์ไหนที่มันมีปัญหาผมจะไม่ปล่อยเลยนะครับผมไม่ปล่อยก็ได้โพสต์ไม่เห็นเป็นไรเนี่ยปล่อยมา หรือไม่ปล่อยก็ไม่ได้ตังค์อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าคุณปล่อยมาเนี่ย มันเดือดร้อนแน่นอนนะครับคนที่เขาเข้าไปเนี่ยเขาจะดูคนติดตามนะครับ ถ้าเยอะเนี่ย นะครับถ้าเยอะเนี่ยเขาก็จะถือว่ามันน่าเชื่อถือคนก็จะเข้าไปเยอะนะครับแล้วทีนี้ปล่อยโพสต์มีดเก๊ออกมานะครับ แล้วทีนี้นะครับคนไม่รู้เขาก็ไปประมูลนะครับ นะครับต่อไปใครทักมาถามเก๊แท้นะครับคุณต้อง มั่นใจด้วยว่าคุณไม่หาเรื่องมาหามาให้ผมนะครับถ้าตอบไปแล้วนี่ห้ามให้มีปัญหานะครับ แล้วผมจะตอบให้เลยนะครับอย่าให้มาถึง อย่าให้ปัญหามาถึงผมนะครับไม่อยากมีเรื่องกับใคร นะครับผมเล่นมาเท่าไหร่เนี่ย นะครับ สายตรงบางท่านเนี่ยขายมีด ให้ผม นะครับตอนหลังก็ทักมาซื้อกับผมผมก็งงเหมือนกันนะครับ นะครับ ก็มีหลายท่านด้วยนะครับดังนั้นร้านของเราเนี่ยนะครับเพจของเราเนี่ย รับประกันแท้กล้าการันตีอยู่แล้วนะครับเก๊ คืนเต็มไม่หักแม้แต่บาทเดียวนะครับ ซึ่งก่อนที่ผมจะเอามาเนี่ยผม ศึกษาจนผมมั่นใจแล้วผมถึงมาเปิดเพจนะครับผมไม่ได้ ผมเข้ามาประมาณกลางปี หกสามนะครับแต่ผมมาเปิดเพจเมื่อ เมื่อต้นปีหกสี่เลยนะครับเพราะว่าตอนนั้นผมใช้ประสบการณ์นะครับซื้อหาศึกษานะครับ ใครเก่งๆนี่ผมเข้าหาหมดนะครับ แต่ตอนหลังมานี่นะครับอย่างที่บอกแล้วครับแอดมินที่เป็นแอดมินกลุ่มเนี่ย บางท่านเนี่ยไปฉายหล่อเฉยๆนะครับไปโพสต์ขายแค่เฉพาะที่สร้างใหม่ มีดใหม่ๆเท่านั้นนะครับไม่ได้รู้เก๊แท้อะไรเลยนะครับมีดเก่าไม่เคยผ่านมือนะครับแต่ผมนี่ผ่านมาหลายพันเล่มนะครับ ปีหกสิบนี่บางคนไม่เคยจับเลยด้วยซ้ำนะครับแอดมินบางท่านไม่เคยจับเลยด้วยซ้ำนะครับวันนั้นยังทักมาถามผมเลยนะครับขนาดเก่าแล้วนะครับยังถามว่าแท้ไหมเล่นได้ไหม ผมก็เลยบอก ไปว่าเป็นยังไงนะครับ ผมจะบอกให้เลยนะครับ ดังนั้นนี่ ไม่มีใครเก่งเกินใครนะครับมีแต่คนที่ศึกษาจริงๆเท่านั้นนะครับไม่ใช่บอกว่าอยู่ก่อนเล่นก่อนแล้วนะครับจะเก่งกว่าครับน้องที่หามีดส่งผมนี่เล่นมาเล่นมานานเลยนะครับเล่นมาตั้งแต่เล่มละไม่กี่ร้อยนะครับ ทุกวันนี้ยังต้องทักมาถามผมนะครับพี่ดูให้หน่อยดีไหมผมจะจะจับมานะครับเขาก็ทักมาถามผมตลอด นะครับ ดังนั้นนี่นะครับ ผมก็มั่นใจว่าผมดูขาดอ่าแล้วก็ พวกเก่าๆเนี่ยก็จะมาซื้อหาที่ผมเพราะเขาหามีดไม่ได้นะครับบ้านติดวัดยังต้องไปเป็นลูกค้าผมนะครับ ลูกค้าผมอยู่ที่นครสวรรค์นี่เยอะมากนะครับ จะบอกให้เลยนะครับแล้วก็ ดังนั้นนี่ใครที่อยากจะไปวัดดวงในกลุ่ม Facebook นี่ นะครับคิดให้ดีนะครับคิดให้ดีเลยนะครับเพราะว่า อย่างวันนี้ก็มีทักมาถามเก้านิ้วปีหกสิบ นะครับราคา สองพันเก้าร้อย ผมเลยบอกว่าเล่มนี้ผมซื้อเข้าหมื่นหนึ่งเลยครับผมให้หมื่นหนึ่งในธรรมแท้ นะครับ ก็คือมันเก๊นะครับมันไม่รู้จะบอกยังไงนะครับแต่ดีเขาก็เขาเชื่อผมนะครับ หลายๆท่านที่ทักมาเชื่อผมแล้วก็มาขอบคุณผม ผมก็ยินดีนะครับไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าผม ไม่ได้จะมาขายของอย่างเดียวนะครับผมมาเพื่อเผยแพร่บารมีหลวงพ่อนะครับ วันนี้ผมมีร้านใหญ่โตนะครับผมมีคนติดตามเยอะนะครับยอดขายแต่ละเดือนผมถือว่าเยอะนะครับ หลายเล่มนะครับแล้วก็นะครับ ลูกค้าก็ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีนะครับดังนั้นนี่ผมบอกเลยว่ามันไม่ได้มาจากความฟุกมันไม่ได้มาความจากมาจากความเก่งของผมแต่มันเป็นเพราะบารมีของหลวงพ่อเท่านั้นนะครับที่ท่าน นะครับ ให้ผมนะครับให้มาเผยแพร่บารมีหลวงพ่อนะครับดังนั้นผมจึงมีความภูมิใจในการที่จะอัดคลิป นะครับในการที่จะหามีดแท้ๆมาให้เพื่อนได้ศึกษานะครับเก่าๆแค่ไหนแพงแค่ไหน นะครับผมก็ซื้อยอมติดมือมานะครับเพราะว่าผมรู้ว่า ถ้าผมไม่เช่าคนอื่นเขาก็เช่านะครับแล้วลูกค้าผมที่ไว้ใจผมเนี่ยเขาจะไปเอามาจากที่ไหน นะครับและหลายท่านนะครับเคย เป็นลูกค้าซื้อขายกันเยอะนะครับก็เคยเช่าที่อื่นมาก็มาเปลี่ยนใจเลยนะครับเพราะว่าส่งมาให้ดูมันเก๊นะครับเพื่อนๆไม่รู้จะบอกยังไงนะครับคลิปนี้ก็ขอพูดในเรื่องแบบนี้เยอะหน่อยนะครับเพราะว่ามันหดหู่ใจนะครับเพื่อนๆครับเพราะว่า ผมก็ไม่รู้เหตุผลจริงๆว่าทำไมแอดมินเขา นะครับแอดมินเขาถึง ปล่อยโพสต์นะครับแต่ที่ผมรู้มานะครับมีแอดมินท่านหนึ่งที่สนิทกันคนนี้เก่งมากนะครับบ้านอยู่นครสวรรค์เลยแล้วเล่นสายหลวงพ่อเดิมด้วยผมเช่ามีดจากเขามาเยอะนะครับแต่หกหนึ่งเขาก็ยังมาทักมาแลกเปลี่ยนความรู้กับกับผมนะครับนั่นหมายความว่าเขาก็ไม่ได้แข็งตลอดประกันเพราะว่ามีดไม่ได้ผ่านมือเขาเยอะนะครับ เขาเป็นคนที่ สร้างมีดอะไรนี่คนก็ติดตามนะครับ คนก็ชอบเขานะครับเพราะเขานิสัยดีแล้วก็เป็นคนที่จริงใจนะครับ เขายังออกจากกลุ่มนะครับผมบอกเพื่อนๆเลยเขาออกจากกลุ่ม นะครับกลุ่มไหนที่ นะเขาเป็นแอดมินอยู่เขาออกมาหมดแล้วนะครับเพราะโดยให้เหตุผลว่าไม่ไหว นะครับพูดแค่นี้ก็พอผมไม่ได้โจมตีใครนะครับอันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ นะครับ เพราะเพราะว่าผลประโยชน์อะไรมันมีนะครับเพราะว่าบางท่านเนี่ยเอาแต่ จะขายมีดสร้างมีดอย่างเดียวเลยนะครับไม่ได้สนใจใครเลยนะครับ บางทีเนี่ยไป รับมีดโดยเฉพาะหกสามเนี่ยมีดเก๊เยอะมากที่เขาเอามานะครับแล้วก็มีการคืนกันเยอะนะครับบางท่านที่ไม่รู้ไม่ได้ติดตามก็ถือของเก๊ไว้อย่างนั้นนะครับไม่ได้มีการคืนนะครับ แล้วคนนี้ก็ นะครับตอนนี้ก็ติดโควิดไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมบอกเลยว่า นะครับใครทำอะไรยังไงก็ได้อย่างนั้นนะครับผมไม่ได้สนใจหรอกนะครับแต่ ผมอยากจะทักไปบอกทุกคนเลยว่ามีดที่พี่กำลังประมูลอยู่เนี่ยมันไม่ดีนะครับแต่ผมก็ทำไม่ได้นะครับผมบอกเลย นะครับ ผมบอกเลยว่าผมเคยทักไปไม่เกินสี่คนนะครับที่ผมจำได้นะครับ แล้วก็สามคนที่เขาก็เชื่อผมนะครับส่วนอีกคนนึงก็อย่างที่บอกนี่แหละวันนี้แหละครับเขาก็ทักไป คุยกับเจ้าของโพสต์แล้วเขาก็ ทักมาถามผมนะครับผมก็บอกเลยครับตรงๆนะครับคุณรับผิดชอบไม่ไหวหรอกครับเพราะว่ามีดวัดเนี่ยมีประกวดแน่นอนนะครับเดี๋ยวสถานการณ์ดีๆเนี่ย เขามีงานประกวดเนี่ยเขายัดใส่แน่นอนนะครับเพราะมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่วัตถุมงคลนะครับ จะต้องมีรายการประกวดนะครับ ตอนนั้นนี่คุณคงจะขายไปเยอะแล้วนะครับ คุณจะต้อง นะครับปิด บ้านปิดเฟซปิดอะไรหนีนะครับแน่นอนนะครับผมบอกเลยว่าคุณก็ขายต่อไปเถอะครับผมไม่ยุ่งแล้วนะครับ ส่วนใครที่ไว้ใจผมนะครับ ไว้ใจผมนะครับเชื่อมือผมนะครับเพราะตอนนี้ผมบอกเลยว่า นะครับ ผมเก่งกว่าแอดมิน หลายๆท่านนะครับผมบอกแค่นี้ก็พอนะครับวันนั้นผมเข้าไปดูนี่ครับตอบเก๊เป็นแท้เฉยเลยนะครับ ผมก็เลยโอ้โหแบบไม่ไหวครับอย่างนั้นไม่ไหวจริงๆนะครับ ดังนั้นมีดทุกเล่มเนี่ยเพื่อนๆไม่เชื่อเพื่อนๆเอาไปเอาไป เช็คที่ไหนก็ได้นะครับ เพราะว่าแอดมินเขา เขาดูเป็นอยู่นะครับแต่ถ้าเขาปล่อยโพสต์เฉยๆนะครับข้อเสียก็คือเขาปล่อยโพสต์ออกมาแค่นั้นแหละ นะครับแต่เขาดูเป็นเขาดูเก่งนะครับใครที่ลงมีดแท้ๆ คนติดตามเยอะๆนะครับเขาเขาเป็นเนี่ยลองทักไปถามเขาดูก็ได้นะครับ นะครับสำหรับปีหกสามเนี่ยมันเก๊เยอะนะครับก็นี่นะครับก็ยังมีน่องสิง นะครับ หนึ่งเล่มนะครับ แล้วก็ไตรมาสปีหกสามนะครับมีโค้ดมีหมายเลขตอกหน้าเกี้ยวนะครับแล้วก็สามนิ้วนะครับส่วนหกสี่ก็สาริกาก็เหลือนะครับมีดวัดก็พอมีแบ่งปันนะครับห้านิ้วเจ็ดนิ้ว นะครับคลิปนี้ก็ ถึงจะไม่นำเสนอเรื่องของมีดนะครับแต่ก็เตือนภัยได้ผมว่าเป็นประโยชน์นะครับ ผมว่าสิ่งที่ผมพูดมาในคลิปนี้นี่เป็นประโยชน์อย่างมากเลย นะครับสำหรับท่านใดที่เข้าไปเข้าไปแล้วอยากจะไป วัดดวงเอานี่ผมบอกเลยครับอย่าเสี่ยงนะครับอย่าเสี่ยงเลยนะครับถ้าไม่แข็งจริงเนี่ยอย่าเข้าไปนะครับโดยเฉพาะประมูลเนี่ย ด้ามกระดูกฝากระดูกเนี่ยห้านิ้วเนี่ย ผม ไม่ต้องให้เขาจบนี่แหละครับผม ทักไปถามเขาเลยครับว่าเขามีอีกไหมนะครับผมซื้อเลยครับ สามพัน สี่พัน ห้าพัน อะไรก็ว่ากันไป นะครับไม่ให้จบหรอกครับอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันหกร้อย นะครับ นะครับผมซื้อแพงกว่านั้นนะครับ ดังนั้นนี่ยังไงก็ราคามันก็ไม่ใช่แล้วนะครับ อย่างเก้านิ้วปีหกสิบต่อโค้ดตัวพระเนี่ยมันเก๊ เก๊ตั้งแต่ยังไม่ดูโค้ดเลยนะครับดูแค่ฝักแค่แหมก็ดูรู้แล้วนะครับของแท้กับของเก๊เนี่ยมันจะแตกต่างกันเลยคนที่ผ่านตาบ่อยเหมือนดูพระนะครับ เซียนพระที่เก่งๆเนี่ยเขาไม่ต้องหยิบกล้องก่อนนะครับเขาหยิบเขามองผ่านเหรียญปั๊บเนี่ยก่อนที่เขาจะหันกลับมาเนี่ย นะครับ คือเขามองปั๊บเขารู้เลยว่าเหรียญนี้นะครับใกล้เคียงแล้วครับขอส่องสักหน่อยอ่าก็ถึงจะ ไม่งั้นเขาจะไม่หยิบเลยนะครับพวกเซียนพระเขาจะไม่หยิบพระเลยนะครับถ้าไม่โดนใจนี่ถ้าไม่ถูกตาเนี่ยเขาจะไม่หยิบพระเลย นะครับ ผมก็เหมือนกันนะครับถ้าเห็นมีดแล้วไม่ใช่เนี่ยผมปัดผ่านอย่างเดียวนะครับแต่ถ้าเห็นปั๊บอ้าวเล่มนี้เข้าท่านะครับผมก็จะบอกเลยนะครับว่า ซูมโค้ดให้ดูหน่อยนะครับอยากดู แค่นั้นเองนะครับ มีดผ่านมือมาโอ้เยอะครับครึ่งหมื่นมั้งครับ ครึ่งหมื่นแล้วครับ นะครับดังนั้น ครึ่งหมื่นเล่มแล้วครับ <laughs> เยอะจริงๆนะครับผมขายนี่โอ้เยอะจริงๆนะครับ ดังนั้นก็ขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะครับที่ไว้ใจและก็ติดตามกันมาตลอดนะครับคลิปนี้ก็ขอบารมีของเจ้าคุณพัฒน์ปุญญากาโมวัดห้วยด้วนนะครับจงปกปักรักษาและดลบันดาลให้เพื่อนมีความสุขความเจริญนะครับด้วยอายุวรรณะสุขภละลาภยศสุขสรรเสริญปัญญาปฏิภาณธนสารสมบัติอุปสรรคใดๆโรคภัยใดๆก็ขอให้มลายสิ้นไปนะครับขอให้มีความสว่างทั้งทางโลกทั้งทางธรรมตั้งแต่บัดนี้ตราบเข้าสู่พระนิพพานเถิดครับผม สาธุครับผม